ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ด เรื่อง เตรียมพร้อมรับมือน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมฉับพลันอย่างปลอดภัย รู้ทันติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด รู้หมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉิน เรียนรู้เส้นทางอพยพในพื้นที่ เตรียมพร้อมรับมือ 1. เตรียมยกของขึ้นชั้นบน หรือที่สูงให้พ้นจากระดับน้ำท่วม 2. พื้นที่เสี่ยงเตรียมกระสอบทราย ปิดช่องทางน้ำไหลเข้าบ้าน 3. เตรียมปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า เตาแก๊ส ยกเบรกเกอร์ก่อนออกจากบ้าน 4. ทำป้ายระบุบริเวณฟิวส์หรือเบรกเกอร์ควบคุมการใช้ไฟในบ้าน 5. เตรียมอุปกรณ์สิ่งของจำเป็น เช่น โทรศัพท์มือถือ อาหารแห้ง น้ำดื่ม ยารักษาโรค เป็นต้น 6. ห้ามขับรถเข้าไปในพื้นที่น้ำท่วม หรือบริเวณที่มีน้ำหลาก 7. งดเล่นน้ำ หรืออยู่ใกล้ทางน้ำหลาก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนกรมอนามัย 1478 ด้วยความปรารถนาดีจากนายทรงพล ใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด